ฉบับนี้บอกว่าเป็นคุณผู้หญิงที่ชักเริ่มไม่ค่อยแน่ใจในสามีบอกว่าตัวเองอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ อายุ
อืม
ของสามีคือ ยี่สิบสาม ปีนะคะ แยกกันอยู่กับสามีเพราะเรื่องการงาน เดือนหนึ่งสามีก็จะกลับมาหา หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วก็จะอยู่ด้วยกันเนี่ย เจ็ดถึงสิบ วัน ในหนึ่งวันเนี่ยจะมีกิจกรรมทางเพศบ่อยมากคือ สามถึงสี่ ครั้ง
อืม
ตัวผู้หญิงคนนี้เขารู้สึกว่ามันมากไป คุณหมอคะ สามีดิฉันมีความต้องการทางเพศมากเกินไปหรือเปล่า แล้วก็บางครั้งที่มีหลายครั้งเนี่ยมีอาการเจ็บด้วย บอกสามีเขาก็อ้างว่านานๆจะกลับมาหาครั้งหนึ่ง เวลาที่ไม่ยอมหรือขัดขืนสามีก็จะใช้กำลัง ไม่ถึงขั้นทะเลาะหรือตบตีกันนะคะ แต่เข้าใจว่าคงหมายถึงบังคับอะนะคะ
อืม
สามีบอกว่ายิ่งเวลาเขาขัดขืนยิ่งมีอารมณ์แปลกไปอีกแบบ อย่างนี้เนี่ยสามีเข้าขั้นเป็นโรคจิตหรือเปล่าคะ ประเภทยิ่งขัดขืนยิ่งชอบจะมีวิธีแก้อย่างไร ลองมาเกือบวิธีแล้วไม่ได้ผลพูดจาดีๆ ค่อยๆพูดค่อยๆจายิ่งว่าก็ยิ่งไม่ฟัง ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุ ยิ่งไม่ว่าก็เหมือนเดิมอีกเลย ไม่รู้จะตั้งต้นแก้ปัญหาอย่างไร จะทำอย่างไรดีคะ
บังเอิญผู้หญิงเขามีความรู้สึกว่ามันมากไป
อืม
ถ้าสมมุติว่าผู้หญิงไม่ได้รู้สึกว่ามันมากไปมันคงจะลงตัวดี
อ่าใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องประนีประนอมโดยให้ผู้ชายทราบว่าความต้องการของผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มากขนาดนั้นงั้นผู้หญิงอาจจะต้องหาทางออกโดยการว่า ชวนเขาไปทำกิจกรรมอื่นมั้งคะให้ออกจากบ้านไปอยู่ในที่สาธารณะบ้างเช่นชวนไปดูหนังนะคะ
ค่ะ
ไปทานข้าวไปฟังเพลงหรือจะไปเดินเล่นให้มันเป็นเวลาอยู่ในห้องนอนน้อยลง
อื
อย่างนี้นะคะคล้ายๆเฉยๆออกไป
ม อ่า
หรืออาจจะบอกเขาโดยตรงก็ได้ว่าเราอาจจะไม่ได้ต้องการมากถึงขนาดนั้นจะปรับกันหน่อยดีไหมนะคะ ถามว่าสามีเป็นโรคจิตไหมก็คงไม่ได้เป็นหรอกนะคะเพราะว่าเขาก็มีสติดีแต่ว่าเขาอาจจะหมกมุ่นทางเพศมากไปหน่อยหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีความสามารถหรือความเข้าใจหรือความรู้ว่าความสุขของมนุษย์นั้นนะมันไม่ได้อยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะมันมีชีวิตที่มันมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะมากที่นอกเหนือจากเรื่องเพศนะคะเขาอาจจะไม่
ค่ะ
หูตากว้างงั้นผู้หญิงอาจจะต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นนะคะว่าถ้าไปฟังเพลงเพราะๆนี่บางทีมันอาจจะมีความสุขมากกว่าก็ได้บรรยากาศที่โรแมนติกนะคะแล้วก็ได้เห็นโลกกว้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
มีกิจกรรมอื่นที่น่าสนใจกว่ามาทดแทนแต่ถามว่ามันผิดปกติมากไหมก็อาจจะไม่มากในกรณีที่ดูอายุนะคะ
ค่ะ
ครับ
นะดูอายุที่มันแต่ครั้นี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีในแง่ว่าเราหักโหมเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไปใช่ไหมคะ
แต่ว่า สามีเขาอ้างว่าช่วงที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็คือไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกัน
อืม
นานๆกลับมาเจอก็อาจจะ <laughs> เหมือนกับว่าถึงนับเฉลี่ยเต็มทั้งเดือนนี่อาจจะคิดว่าไม่มากแต่ว่าพอนับเฉพาะช่วงที่อยู่ด้วยกันต่อวันเนี่ยจำนวนครั้งมันอาจจะเกินกว่าที่
อ่ามันมามันมาคล้องอยู่ที่ระยะเดียว
ที่ผู้หญิงจะยอมรับได้
ก็ถ้าผู้หญิงทั่วไปเนี่ยก็อาจจะเขาอาจจะไม่เข้าใจจิตวิทยาผู้หญิงก็ได้เพราะผู้หญิงทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยได้สนใจเรื่องเพศมากขนาดนั้นนะคะยกเว้นบางคน
ค่ะ หมายถึงช่วงที่ไม่อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่ะ ค่ะผู้หญิงทั่วไปต้องการความรักมากกว่าเรื่องเพศนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องตอบสนองความต้องการตรงนี้ของผู้หญิงจะทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมันมีคุณภาพแล้วก็อยู่กันได้ยั่งยืน
ครับ อืม
ถ้าผู้ชายจะเอาแต่เรื่องเพศเพศเพศอย่างเดียวผู้หญิงจุดหนึ่งอาจจะเบื่อหน่ายนะคะเบื่อหน่ายได้แล้วก็ชีวิตมันไม่หลากหลายอ่ะเพราะมันมีเรื่องน่าสนใจอีกเยอะที่น่าจะไปทำอาจจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นชักชวนเข้าไปทำอย่างนั้นนะ
ค่ะ